MeMonster
ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นมันสวิงอะไรกันเนี่ย เขาตีโดนลูกในมุมนั้นได้ยังไง เสียงฮือฮาในสนามดังขึ้นด้วยความตกตะลึงและทึ่งกับสิ่งที่ไดอิจิเพิ่งแสดงให้เห็น ไดอิจิเองก็ถอนหายใจโล่งอกก่อนจะหันไปมองเคนที่ยืนอยู่บนเนินขว้าง เขาต้องรู้แน่ๆไม่งั้นจะล่อฉันได้ยังไง เขาคิดในใจพลางยิ้มบางๆออกมา แต่ถึงจะเป็นฝ่ายแก้เกมของเคนได้ ก็ไม่มีวี่แววความหงุดหงิดบนใบหน้าของพี่ชายเลย ราวกับว่าเคนคาดไว้อยู่แล้วว่าเขาจะฟาวล์ลูกนี้ หมอนี่คิดอะไรอยู่นะ ไดอิจิได้แต่คาดเดาในใจขณะเดินกลับไปประจำตำแหน่ง เขารู้ดีว่าต้องระวังให้มากกว่าเดิม อย่าเผลอเสียท่าเพราะสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ยูตะที่อยู่ข้างหลังไดอิจิตอนที่เขาตีลูกก็ยังงงๆ เพราะเคนไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับฟอร์มการขว้างของตัวเองเลย ยูตะจึงไม่เข้าใจว่าทำไมไดอิจิถึงสวิงแบบนั้น ในหัวของเขามันเหมือนโผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ยูตะหันไปมองเคนอย่างลังเลไม่แน่ใจว่าจะเรียกสัญญาณอะไรต่อดี แต่ก็เห็นรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของเคนทำให้รู้สึกแปลกๆขึ้นมา ถึงเวลาลูกนั้นแล้วหรอ เขาคิดในใจรู้สึกตื่นเต้นปนกังวล ยูตะย่อตัวลงส่งสัญญาณไปรอดูว่าเคนจะตอบรับหรือเปล่า พอเห็นเคนพยักหน้ายูตะก็รู้สึกขนลุกวาบด้วยความตื่นเต้น เขารอคอยจังหวะนี้มาตั้งแต่ได้ยินเรื่องลูกขว้างนี้ในห้องล็อกเกอร์ก่อนแข่ง ด้วยความช่วยเหลือของชิโร่ยูตะพอจะจับทางได้ว่าลูกจะเบรกแค่ไหนและตรงไหน ขอแค่รับลูกได้ก็ถือว่าผ่านด่านที่ยากที่สุดของเกมนี้แล้ว แต่ก็เสี่ยงไม่น้อยเพราะเขาไม่เคยรับลูกนี้จากเคนมาก่อน และก็ไม่เคยเห็นเคนขว้างลูกนี้จริงๆ ด้วยเรียกว่าพนันกันสุดตัว ยูตะสูดหายใจลึกๆตั้งสติแล้ววางถุงมือไปข้างหน้าเพ่งสายตาอย่างมุ่งมั่น ขอดูหน่อยสิว่านายจะทำได้แค่ไหน มิกะตอนนี้ทักษะลูกโค้งของฉันอยู่ที่เท่าไหร่นะ เคนถามในใจขณะปรับกับลูกในถุงมือ ทักษะลูกโค้งของผู้ใช้ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอาแค่นี้แหละ เคนพึมพำเบาๆก่อนจะตั้งท่า บรรยากาศในสนามตึงเครียดสองพี่น้องจ้องหน้ากันผ่านเลนขว้าง เคนในร่างสูงใหญ่ดูเหมือนจะขว้างได้ทั้งวัน ส่วนไดอิจิก็พร้อมจะฉวยโอกาสทุกเมื่อ คนที่ได้เห็นเกมนี้ในวันนี้อาจยังไม่รู้ตัวแต่แมตช์นี้จะติดอยู่ในความทรงจำของพวกเขาไปอีกนาน โดยไม่พูดอะไรเคนยกเข่าขึ้นหมุนตัวแล้วก้าวขาไปข้างหน้าเหยียบลงบนดินอย่างมั่นคงก่อนจะเหวี่ยงลูกออกจากมือ เคนมองลูกที่ลอยไปยังโฮมเพลตราวกับภาพสโลโมชั่น ลูกเริ่มต้นสูงกว่าลูกขว้างอื่นๆของเขานิดหน่อยแต่ก็ยังพุ่งไปได้ระยะพอดี ไดอิจิสังเกตว่าเคนไม่ได้ยื่นศอกออกมาเหมือนเดิม แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจนัก เพราะรู้ดีว่าข้อมูลของทีมตัวเองโดนเปิดเผยไปแล้ว เขาจึงหันไปโฟกัสกับลูกที่กำลังโค้งเข้ามาแทน คือสรุปเป็นฟอร์บอลจริงๆด้วย เขาคิดในใจพลางยิ้มมุมปาก เมื่อเห็นแบบนี้ไดอิจิก็เล็งไม้ต่ำลงตั้งใจจะหวดลูกนี้ให้ลอยออกนอกสนาม พาทีมทำแต้มแรกให้ได้ จากเท้าซ้ายที่ปักแน่นหมุนตัวเต็มแรง ตามด้วยการเหวี่ยงแขนไดอิจิใส่พลังทั้งหมดที่มีลงไปในสวิงนี้ ขอแค่ตีโดนเขามั่นใจว่ามันจะเป็นโฮมรันแน่นอน เสียงไม้หวดอากาศดังฉับรุนแรงจนแสบแก้วหูเหมือนพายุโหมกระหน่ำกลางฤดูร้อน ฟิว เทีย ดวงตาไดอิจิเบิกกว้างเมื่อไม้ของเขาเหวี่ยงผ่านลูกฟอกบอลที่คิดไว้ กลับตีโดนแค่อากาศว่างเปล่าสายตาเขายังมองไปข้างหน้าตามหาวิถีลูกที่ควรจะถูกหวดออกไป ทุกอย่างเงียบงันไปชั่วขณะทุกคนเหมือนกำลังประมวลผลว่าเกิดอะไรขึ้น สไตรเอา อะอะไรนะ โอริเยา เสียงเฮลั่นจากฝั่งกองเชียร์และม้านั่งสำรองโยโกฮาม่า หลังจากได้เห็นบทสรุปของศึกสองพี่น้องที่ยืดเยื้อมานาน หลายคนถึงกับเพิ่งรู้ตัวว่ากลั้นหายใจมาตลอด ลอ ลูกโค้งหรอ โค้ชนารุคามิทาบตาเหลือกเมื่อเห็นลูกลอยเข้าไปในถุงมือแคชเชอร์ฝั่งตรงข้าม คริสเองก็อึ้งไม่แพ้กันขณะมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปเรียนลูกโค้งมาตอนไหนเนี่ย เขาเองก็ไม่รู้เลยว่าเคนเอาชื่อเขาไปอ้างกับโค้ชเพื่อขอฝึกท่าลูกโค้ง ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวยังมีอีกหลายคนที่จับตาดูเคนมาตลอดเกม เห็นไหมล่ะ หนูบอกแล้วว่าเขามีลูกขว้างมากกว่านี้นะคะ คุณปู่ เสียงของมิโฮจังที่ปกติอ่อนหวานสุภาพ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตื่นเต้นและภูมิใจสุดๆขณะพูดกับคุณปู่ อืมคราวนี้หลานพูดถูกจริงๆมิโฮ ฮาจิเมะทาคากิตอบพลางลูบเคราอย่างครุ่นคิดใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ขณะเดียวกันที่โยโกฮาม่า ถ้าฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาจะสไตรเอาท์ เทสึลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ชี้ไปที่ทีวีอย่างอินสุดๆ ยูกิที่เอาหมอนปิดหน้ามาตลอดเกม รู้สึกเจ็บหัวใจขึ้นมาเธอไม่อยากเห็นลูกชายทั้งสองต้องมาสู้กันเอง เพราะสุดท้ายจะมีแค่คนเดียวที่ชนะ ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แต่พอได้ยินเทสึตะโกนพูดแบบนั้นเกี่ยวกับลูกชายของเธอ ถึงจะเป็นการชมอีกฝ่ายก็เถอะมันก็ทำให้เธอหงุดหงิดขึ้นมาทันที ยูกิหรี่ตาก่อนจะคว้าหมอนอิงขว้างใส่หัวเทสึด้วยความแม่นยำ หมอนอิงกระแทกเข้ากลางหัวเขาอย่างจังจนร่วงลงไปกองกับพื้น อา ตุบ เทสึรีบลุกขึ้นมายืนหน้าขึ้นสีแดงจัดแล้วจ้องมองผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาเคืองๆ แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นยูกิกับนาโอมิกำลังหัวเราะจนตัวงอ ฮ่าฮ่าฮ่ายอดเลยยูกิ ทั้งสองสาวยกมือไฮกันอย่างสะใจในความฮาที่เพิ่งเกิดขึ้น เทสึได้แต่ทำหน้าหงอยๆเหมือนเด็กที่โดนเพื่อนแกล้งในโรงเรียน กลับมาที่สนามไดอิจิเพิ่งจะตั้งสติได้หลังจากผ่านไปสักพัก เขารู้สึกผิดหวังอยู่ลึกๆ แต่ก็ยินดีกับพี่ชายของตัวเอง เขารู้ดีว่าอีกฝ่ายต้องผ่านอะไรมาบ้าง ตั้งแต่บาดเจ็บจนถึงวันนี้เขาก็เห็นกับตาว่าเคนพยายามแค่ไหน ไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่ยังดึงเพื่อนร่วมทีมที่เก่งขึ้นไปด้วย โดยไม่รู้ตัวน้ำตาก็เริ่มเอ่อขึ้นที่หางตาความอิจฉาแปลกๆก็ผุดขึ้นมาในใจ เขาอยากลองเล่นกับพี่ชาย ทำไมคนที่ได้เป็นแคชเชอร์รับลูกขว้างของเคนถึงไม่ใช่เขา แต่ในจังหวะที่คิดแบบนั้นเคนก็เดินเข้ามาแล้ววางมือใหญ่ๆไว้บนไหล่เขา สู้ดีว่ะน้องพี่แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะ น้ำเสียงของเคนไม่มีแววเยาะเย้ยหรือถากถาง ไดอิจิทำได้แค่พยักหน้ายังไม่ทันได้ตั้งสติหรือพูดอะไร ก็ได้ยินเสียงพี่ชายอีกครั้ง เกมยังไม่จบนะ ถ้าพี่เห็นว่านายยอมแพ้พี่จะอัดนายให้เละเลย ไดอิจิทักนับไปนิดความรู้สึกจุกในคอเหมือนจะหายไปทีละน้อย ไม่นานรอยยิ้มก็ผุดขึ้นบนใบหน้า เขาหันกลับไปหาเคน ฮ่าฮ่าฝันไปเถอะพี่ จากนั้นเขาก็เดินกลับไปที่ดักเอาท์พูดอะไรบางอย่างกับผู้เล่นคนต่อไปก่อนจะปล่อยให้เขาออกไป เคนจับได้ว่าฟอร์มบอลของเขาโดนจับทางแล้ว แถมยังรู้ด้วยว่าอะไรที่ทำให้โดนจับได้ ไดอิจิพูดกับโค้ชนารุคามิ โค้ชนารุคามิรู้สึกหงุดหงิดแต่ลึกๆก็อดเหนื่อยใจไม่ได้ไม่ใช่แค่เพราะปล่อยให้พรสวรรค์แบบนี้หลุดมือไป แต่ยังเพราะเคนซ่อนลูกโค้งไว้ตั้งเจ็ดอินนิ่ง สุดท้ายเขาก็พยักหน้าแล้วตบหลังไดอิจิ นายทำได้ดีแล้วในสถานการณ์แบบนี้ มันฟังดูเหมือนคำชมและมันก็คือคำชมจริงๆ โค้ชเองก็ไม่คาดหวังอะไรจากไดอิจิได้มากกว่านี้ เด็กคนนี้เป็นดาวเด่นของทีมตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามา เอาล่ะทุกคน เขาหันไปหาผู้เล่นในดักเอาสีหน้าจริงจัง นักกีฬาทุกคนหันมามองโค้ชบางคนที่ยังเด็กดูจะหมดกำลังใจไปบ้าง แต่รุ่นพี่ๆยังมีความหวังอยู่ ก่อนอื่นโค้ชขอบอกว่าทุกคนทำได้ดีมากแล้ว เจอกับคู่แข่งโหดขนาดนี้ โค้ชนารุคามิว่าตามองลูกทีมทุกคน รู้สึกภูมิใจถึงจะยังทำแต้มไม่ได้ แต่ก็มีโอกาสหลายครั้ง เพียงแต่โดนผู้เล่นคนเดียวหยุดไว้ แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งพอใจ เขากำหมัดแน่นจนข้อนิ้วลั่นปอ เกมยังไม่จบต่อให้ตามอยู่แค่ไหนตราบใดที่ยังแข่งอยู่เราก็ยังมีโอกาส น้ำเสียงของเขาเด็ดขาดไม่เปิดช่องให้ถกเถียง แค่สองแต้มเอง ยาซึโอะพูดขึ้นสีหน้ามุ่งมั่น ถูกต้องฉันอยากให้ทุกคนพยายามขึ้นเบสให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม ถ้าทำได้เราก็มีโอกาสพลิกเกม สไตรค์ ระหว่างที่โค้ชกำลังปลุกใจเกมก็เริ่มต่อแล้ว แต่เขาไม่สนใจเพราะต้องการให้ทีมมีแรงฮึด ไม่อย่างนั้นสองอินนิ่งที่เหลือก็หมดหวัง ฉันอยากให้ทุกคนสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ จนกว่าสัญญาณจบเกมจะดังขึ้น ทุกคนในดักเอามองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าให้โค้ช นั้นรวมมือกัน ยาซึโอะเป็นคนเริ่มยื่นมือใหญ่ๆไปตรงกลาง แม้แต่โค้ชนารุคามิก็ร่วมวงวางมือลงไปกับลูกทีม โอซาก้า ไฟ นักกีฬาของโอซาก้ารู้สึกเหมือนมีไฟลุกโชนในอก กำลังใจพุ่งพล่านแต่ก็โดนดับนิดหน่อยเมื่อผู้ตัดสินตะโกนขึ้นมา สไตรเอาท์สามเอาท์เปลี่ยนฝั่ง ไดอิจิได้แต่ยิ้มแห้งๆขณะที่ซาโตชิเดินกลับมาที่ดักเอาท์แต่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจเพื่อนที่พลาด ต่างรีบไปเตรียมอุปกรณ์ลงสนาม โค้ชฮานาดะยิ้มอย่างภูมิใจ ต้อนรับลูกทีมกลับมาหลังจากจัดการ clean up hitter ของโอซาก้าได้หมด เขามองไปที่เคนเป็นพิเศษ ลูกโค้งเมื่อกี้ดีมาก ใช้จังหวะได้เหมาะเลย เขาพูดพลางยื่นกำปั้นมาให้ชน เคนก็ชนกำปั้นกลับไปรู้สึกเหมือนได้รับรางวัล ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะ work ไหม แต่ผลออกมาดีเลยครับ เขาตอบ ตอนนี้เป็นต้นอินนิ่งแปดและยูกิที่เงียบๆกำลังจะขึ้นตีพวกเขาผ่านช่วงยากที่สุดของเกมมาแล้ว เพราะเจอผู้เล่นอันตรายไปครบสามรอบ ถ้าเคนจัดการหกคนต่อไปได้ก็จะไม่ต้องเจอยาซุโอะหรือไดอิจิในอินนิ่งเก้าซึ่งสองคนนั้นเป็นคนเดียวที่ตีลูกเขาได้ ดังนั้นจะต้องกันไม่ให้สองคนนั้นขึ้นตีอีก ขอแค่เราประคองไว้ให้ได้ก็จะได้เข้าชิงแล้ว เคนคิดพลางมองหาพ่อในกลุ่มคนดู ถ้าฉันชนะรอบชิงพ่อก็จะไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศอีก เขาคิดด้วยความหวังเต็มเปี่ยม ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ทีมโอซาก้ากลับลงสนามด้วยความฮึกเหิม หลังจากได้รับคำปลุกใจจากโค้ชมันไม่บ่อยนักที่พวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่สไตล์การขว้างที่กดดันของฉันก็ทำให้พวกเขาจนมุมจนได้ วันนี้ฉันแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ใครจะมองข้ามได้ในวงการเบสบอลมัธยมปลาย พวกที่เคยดูถูกว่าฉันแค่ฟลุกในโคชิเอง ตอนนี้คงได้แต่เงียบปาก แน่นอนว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เปลี่ยนข้างมาชื่นชม บางคนถึงกับยกย่องว่าฉันคือดาวรุ่งของญี่ปุ่นที่จะไปสร้างชื่อในเวทีโลก แต่ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฉันมองออกไปที่สนามด้วยความคาดหวัง อยากชนะเกมนี้และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียว สไตรค์ ยาซึโอะดูเหมือนจะ up level ขึ้นจากอินนิ่งก่อน ขว้างฟาสต์บอล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าไปในถุงมือที่ไดอิจิยื่นรับ สีหน้าที่ปกติจะนิ่งขรึมและดูน่ากลัวของเขาเปลี่ยนไป อารมณ์ของเขาแสดงออกมาเต็มที่ขณะที่พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อไม่ให้โยโกฮาม่าทำแต้มได้ในอินนิ่งนี้ ถ้าปล่อยให้เสียแต้มเพิ่มโอกาสคัมแบ็กก็คงดับตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่ม สไตรเอาท์ สไตรเอาท์สามเอาท์เปลี่ยนฝั่ง ทั้งสนามเงียบกริบด้วยความทึ่งเมื่อยาสุโอะใช้แค่เก้าลูกก็จัดการผู้เล่นโยโกฮาม่าได้สามคนรวดยูกิทัตสึยะและจนต่างก็ทำหน้าเหมือนกันหมดคือได้แต่เหวี่ยงไม้ใส่ลูกที่เฉียบคม แต่ไม่ใช่แค่การขว้างสุดยอดของยาสุโอะเท่านั้น การนำเกมของไดอิจิต่างหากที่ทำให้พวกเขาปวดหัว ลองนึกภาพว่ามีคนจับจุดอ่อนของคุณได้ แล้วขว้างลูกดอดจุดนั้นซ้ำๆ ทั้งสามคนถึงจะหงุดหงิดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากอย่างน้อย พวกเขาก็ยังนำอยู่สองแต้มฉันกับทีมกลับลงสนามพวกเราต้องการแค่หกเอาท์สุดท้ายจากโอซาก้าเพื่อคว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงกับโคริวไค จะว่าไปชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อม ไอรู้สึกตัวเกร็งขณะมองดูเหตุการณ์ในสนาม เธอเชียร์จนเสียงแหบเหมือนกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆ เธอพยายามไม่ให้ตัวเองเด่นเกินไป ไม่อยากรบกวนสมาธิฉันเลยตลอดทั้งเกม มีแค่ครั้งเดียวที่เธอพูดกับฉัน ก่อนที่ฉันจะออกไปเจอกับไดอิจิในอินนิ่งที่สองเหมือนเธออดไม่ได้เมื่อเห็นสีหน้าฉันที่เต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลาย แต่พอฉันก้าวขึ้นไปบนเนินเธอกลับเห็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์จนเธอเองยังตกใจ แม้แต่ตอนนี้เธอยังจำรอยยิ้มนั้นได้ดี มันทำให้เธอรู้สึกอะไรหลายอย่าง นั่นคือสีหน้าของคนที่ทำตามเป้าหมายได้แล้วหรอ ไอคิดในใจ พอได้เห็นแบบนั้นเหมือนประตูที่เคยปิดอยู่ในใจเธอถูกเปิดออก เผยคำตอบที่เธอหลบซ่อนมาตลอด แม้จะเป็นสิ่งที่เธอตามหาแต่เธอก็ยังอดรู้สึกขมขื่นไม่ได้ โดยที่ฉันไม่รู้เลยว่าไอกำลังคิดอะไร ฉันก็กลับเข้าสู่โหมด pitcher อีกครั้ง ไม่ได้ใจร้อนแต่กลับอันตรายยิ่งกว่าเดิมเหมือนงูเหลือมที่ค่อยๆรัดเหยื่อแน่นขึ้น สไตรเอา สไตรเอา สไตรเอาสามเอาเปลี่ยนฝั่ง เอาสุดท้ายคือสโตโมมือวางอันดับ แปด ถ้าฉันจัดการ สาม คนถัดไปได้หมดโอซาก้าก็หมดสิทธิ์คัมแบ็กแน่นอน ในบรรดาผู้เล่นตัวจริงของโอซาก้า มีแค่ยาสุโอะกับไดอิจิเท่านั้นที่ตีลูกฉันได้ อินนิ่งเก้าตอนต้นโยโกฮาม่าขึ้นตี ทั้งสนามเต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้เกมจะสกอร์ต่ำแต่ไม่มีใครรู้สึกผิดหวังเลย นี่มันไม่ใช่แค่เกมมัธยมปลายแล้ว มันเหมือนเกมใน เอ็น ที วี มากกว่า ผู้ตีคนที่สามเบสสามมาโคโตะ สู้ๆกัปตัน ขออีกสักแต้ม มาโคโตะก้าวเข้ากล่องตีด้วยแววตาเด็ดเดี่ยว แม้เขาจะตีได้และทำแต้มในโอกาสก่อน แต่ก็ยังไม่พอใจ นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะสร้างผลงานและปิดเกมให้โยโกฮาม่าคว้าชัย แต่ก็มีอุปสรรคใหญ่สองคนขวางอยู่ ยาซึโอะกับไดอิจิดูจะเข้าขากันมากกว่าทุกครั้ง แค่สบตาก็เข้าใจกัน พวกเขาไม่มีทางปล่อยให้โยโกฮาม่าได้เปรียบ ไม่งั้นเกมจบแน่ไดอิจิจึงจัดเต็มเรียกลูกต่อไปด้วยสายตาจริงจัง ยาซึโอะพยักหน้าก่อนจะขว้างลูกอย่างรวดเร็ว ลูกพุ่งมาเร็วแต่ก็ไม่ขาดการเคลื่อนไหวมันเริ่มเบนออกจากมือขวาของมาโคโตะ ฟิว ร่างกำยำไม่ลังเลที่จะเหวี่ยงไม้ บิดตัวออกแรงเต็มที่ เทีย สไตรค์ เสียงเชียร์ดังลั่นกับคัตเตอร์สุดแรงที่เอาชนะผู้ตีร่างใหญ่ได้ แม้จะเป็นลูก breaking ball แต่ก็ยังเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่ขึ้นบนจัมโบ้สกรีน มาโคโตะเองยังต้องยอมรับในความร้ายกาจของลูกนี้ แต่ฉันยังตีได้อยู่ เขาคิดในใจ เขากลับเข้าท่าเดิมกำไม้แน่นแค่ต้องใจเย็นไม่งั้นจะพลาดโอกาส ไดอิจิเรียกลูกต่อไปคราวนี้เป็นทูซีมต่ำ ฟิว เทีย สไตรค์ แย่แล้ว มาโคโตะเริ่มมันลานถูกล่อให้เหวี่ยงไม้ซ้ำอีกถ้าปล่อยผ่านไปคงเป็นบอล แต่เขาไม่คิดจะโทษตัวเองเพราะยังมีโอกาสอีกครั้งที่จะขึ้นเบส ตอนนี้เขาไม่สนอะไรแล้วนอกจากจะช่วยให้ทีมมีโอกาสทำแต้มเพิ่ม ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อเห็นเจตนาของมาโคโตะที่อยากจะตีลูก ไดอิจิก็ส่งสัญญาณกล้าหาญออกไป หืม ยาซึโอะมองไดอิจิด้วยสายตากังวล แต่ไม่นานก็เปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น เขายักหน้าเบาๆ เขาหลีกเลี่ยงการขว้างลูกโค้งมาตลอด เพราะนิ้วยังรู้สึกชาอยู่ทางครั้งก่อนที่ขว้างลูกนี้ก็โดนพี่ชายของไดอิจิตีโฮมรันใส่ แต่เขาก็เชื่อใจแคชเชอร์ของตัวเอง เอาวะ เขาคิดในใจก่อนจะจัดท่าจับลูกให้ถูกต้อง ยาสุโอะนวดข้อมือเบาๆ พยายามเรียกความรู้สึกกลับมาที่นิ้วมือ โชคดีที่มือข้างนั้นอยู่ในถุงมือ ไม่มีใครสังเกตเห็นทุกคนคงคิดว่าเขากำลังปรับถุงมือเฉยๆ ในจังหวะเดียวยาสุโอะขว้างลูกออกไปอย่างรวดเร็ว ลูกลอยไปยังโฮมเพลต ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตที่ข้อมือ นิ้วมือเกร็งขึ้นมา แต่โชคดีที่มันเกิดหลังจากลูกหลุดมือไปแล้ว ลูกยังคงไปตามเป้า มาโคโตะเห็นว่าลูกช้ากว่าปกติดวงตาเขาเปล่งประกายทันที ฟู่ เทีย อา สไตรเอาท์ เสียงเชียร์ดังลั่นหลังจากเห็นลูกโค้งและสไตรเอาท์ที่เกิดขึ้น ยาสุโอะบนเนินขว้างยังคงทำหน้า poker face แต่เหงื่อเย็นๆไหลเต็มหลัง ในหัวเขามีเรื่องมากมายวนไปมา แต่สิ่งที่ดังที่สุดคือความตั้งใจจะสู้ต่อ ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เขาตะโกนในใจ บางทีมันอาจจะเห็นแก่ตัวแต่เขามาไกลขนาดนี้แล้วเขาอยากพาทีมไปสู่ชัยชนะเปิดทางสู่รอบชิง เขาแค่ต้องเอาคนออกอีกสองคนแล้วทีมจะได้โต้กลับ ไม่สนหรอกว่าจะได้เล่นรอบชิงหรือเปล่า ขอแค่ชนะเกมนี้กับทีมก็พอครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเขายอมแพ้ตอนนี้คงมีแต่ความเสียใจเพราะเขาอยู่ปีสามแล้วหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็ต้องเลิกเล่นและเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย อีกแค่ไม่กี่ลูก เขามองถุงมือที่ปิดข้อมือไว้แอบภาวนาให้มันยังไหว ไดอิจิสังเกตเห็นท่าทีแปลกๆของยาสุโอะหลังขว้างลูกรู้สึกไม่สบายใจ เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ก็ลังเล สายตาเขาเหลือบไปมองโคอิจิที่วอร์มอัพอยู่ในบูลเพน รอคำสั่งจากโค้ช ถ้าโคอิจิลงมาฉันไม่แน่ใจว่าจะต้าน clean-up hitter ของฝั่งนั้นได้ ไดอิจิเริ่มต่อสู้กับความคิดตัวเอง เขาอยากชนะแต่ก็ไม่อยากให้ยาสุโอะเสี่ยง ผู้ตีคนที่สี่เบสหนึ่งฮิโรกิ เวลาตัดสินใจใกล้เข้ามาแล้ว เขาจะเลือกโอกาสชนะหรือจะเลือกสุขภาพของ pitcher ทันใดนั้นเขานึกถึงเคนขึ้นมา ถ้าเป็นเคนที่อยู่บนเนินขว้าง ฉันจะทำยังไง แค่คิดขึ้นมาเขาก็รู้คำตอบทันที ก่อนจะเรียกผู้ตัดสินเขาก็ได้ยินเสียงจากเนินขว้างที่ดูรีบร้อน ค่ะขอออ time out ยาสุโอะเรียกขอ time out ผู้ตัดสินอนุญาต เขาส่งสัญญาณให้ไดอิจิเดินมาหา ทั้งสองคุยกันบนเนินขว้างไม่มีใครรู้ว่าคุยอะไรกันไดอิจิทำหน้ากังวล แต่สุดท้ายก็เหมือนจะยอมตามคำขอของยาสุโอะ ไม่นานไดอิจิก็กลับไปยืนหลังโฮมเพลตพร้อมกับตัดสินใจแล้ว จะให้โอกาสนายอีกครั้ง ถ้าขว้างลูกหลุดอีกลูกเดียว ฉันจะขอให้โค้ชเปลี่ยนเอาโคอิจิลง จำคำพูดที่บอกยาสุโอะก่อนหน้านี้ ไดอิจิถอนหายใจเบาๆ เขายังไม่มั่นใจในสิ่งที่เลือก แต่ก็เป็นความต้องการของกัปตัน โชคดีที่ยาสุโอะไม่อ้างอะไรเลย เขายังบอกด้วยว่าจะไปหาหมอหลังจบเกมนี้ และจะถอนตัวจากรอบชิงถ้าจำเป็น ขอให้ฉันตัดสินใจถูกนะ ไดอิจิคิดในใจ ยังรู้สึกกังวลอยู่เขาจึงเรียกให้ขว้างฟาสบอลสี่เส้นต่ำๆ ฟู่ เทีย สไตรค์ ดีๆ ไดอิจิยักหน้าส่งลูกกลับไปให้ pitcher เขาเลือกที่ขว้างลูกง่ายๆเพราะกลัวจะเกิดอะไรขึ้น แต่พอเห็นยาซึโอะขว้างแม่นแบบนี้ ความกังวลก็ลดลงไปเยอะ เอาให้ต่อเนื่องเลย ฟู่ ติง ฟาว ยาซึโอะรับลูกกลับมาโชคดีที่ไม่มีอาการเจ็บมีแค่ชานิ้วมือสองลูกที่ผ่านมา ถ้าขว้างแต่ฟาสต์บอลก็น่าจะโอเค เขาคิดในใจ ดูเหมือนจะจับลูกยากขึ้น ถ้าเปลี่ยนท่าจับ เขาจึงตัดสินใจขว้างแต่ฟาสต์บอล และจะปฏิเสธถ้าไดอิจิขอให้ขว้างลูกอื่น แต่ไดอิจิไม่ได้ขอลูกอื่นรอบนี้ เขาอยากได้ฟาสต์บอลสองเส้นสูงกว่าสไตรค์โซน ยาสุโอพยักหน้าตั้งใจเต็มที่กับลูกต่อไป ฮึบ เขาก้าวขาออกไปร่างกายเหมือนสปริงที่ถูกปลดปล่อย เขาหวดลูกออกข้างส่งไปตรงจุดที่ไดอิจิต้องการ ติง เทีย ฮิโรกิตี้โดนใต้ลูกไม่ทันตั้งตัวว่าลูกจะสูงขนาดนี้ สีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นผิดหวังทันที เพราะรู้ว่าผลจะเป็นยังไง สนามเงียบไปชั่วครู่หลังไดอิจิรับลูก เขาหันไปหาผู้ตัดสินโชว์ลูกในถุงมือก่อนจะ สไตรเอา เยส ยาสุโอะกำหมัดฉลองหลังเอาฮิโรกิออกจากเกม ความเครียดที่มีมาก่อนหน้านี้เหมือนหายไปหมด เขารู้สึกภูมิใจสุดๆ เสียงเชียร์ในสนามคึกคักขึ้นทันที เมื่อหนึ่งในผู้ตีตัวเก่งของโยโกฮาม่าโดนเอา แต่ยังเหลืออีกหนึ่งเอาในอินนิ่งนี้ ไดอิจิหันไปมองร่างสูงที่เดินขึ้นไปยัง batter box พร้อมรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก ผู้ตีคนที่ห้าพิทเชอร์เคน ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเชียร์ดังกระหึ่มไปทั่วสนามในขณะที่ฉันก้าวขึ้นไปยังบ็อกซ์ของผู้ตี อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในเกมนี้แล้วก็ได้ ตลอดทั้งเกมฉันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ปล่อยให้โอซาก้าทำแต้มได้แม้แต่แต้มเดียว แถมฉันยังเป็นคนทำแต้มให้ทีมตัวเองถึงสองแต้มหนึ่งจากโฮมรันอีกหนึ่งจากการบันแบบเนียนๆที่ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งกลับบ้านได้สำเร็จ ตอนนี้ฉันมาถึงจุดที่จะใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์ให้กับผลงานของตัวเอง ฉันเหลือบมองไดอิจิที่อยู่หลังโฮมเพลตก่อนจะตั้งท่า เห็นแววตาที่ลุกโชนของหมอนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยน้องชายฉันก็ยังไม่ยอมแพ้ ซึ่งก็ดีแล้ว แบบนี้ฉันก็ไม่ต้องเตะก้นหมอนั่นแล้วสิ ฉันคิดพลางหัวเราะในใจ ฉันหันไปสนใจยาซึโอะที่ยืนอยู่บนเนินขว้าง เห็นสีหน้าดุดันของหมอนั่นแล้วก็อดคิดไม่ได้ แย่ละหมอนี่ทำหน้าเหมือนอยากฆ่าฉันเลย เห็นได้ชัดว่าทีมโอซาก้ากำลังจนตรอก พวกเขาต้องการเอาฉันออกให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไดอิจิตั้งท่าแล้วขอให้ขว้างลูกออกนอกโซน ตั้งแต่ฉันทำเซอร์ไพรส์เขาในอินนิ่งที่สองเขาก็แทบจะโยนข้อมูลที่เคยศึกษาฉันทิ้งไปหมด ดังนั้นเขาจึงใช้แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเกมนี้เท่านั้น ตราบใดที่ขว้างออกนอกโซนเขาก็จะตีลูกใหญ่ไม่ได้หรอก ไดอิจิคิดพลางยื่นถุงมือออกไปข้างหน้ายาสุโอพยักหน้าสีหน้ามุ่งมั่น ฟิล เทียง ฟาว ลูกบอลกลิ้งออกไปนอกเบสหนึ่งเป็นลูกฟาวถึงจะอยู่ไกลขนาดนั้นฉันก็ยังตามไปตีโดนได้ เทียง ฟาว ไดอิจิขอให้ขว้างออกนอกโซนอีกครั้ง คราวนี้สูงขึ้นมาหน่อยแต่ฉันก็ตีโดนอีกส่งลูกลอยไปยังอัฒจันทร์ข้างเบสหนึ่ง จะขว้างออกนอกโซนอย่างเดียวเลยหรอ ฉันพูดพลางยิ้มกว้าง ดูเหมือนจะเป็นคำถามเชิงหยอกมากกว่า เพราะทันทีที่พูดจบฉันก็หันกลับไปสนใจยาสุโอะแล้วขยับตัวเข้าใกล้สไตรค์โซนมากขึ้น เบียดเข้าหาโฮมเพลต ฉันท้าทายให้ไดอิจิขว้างออกนอกโซนอีก ไดอิจิขมวดคิ้วรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่ถึงจะโดนยั่วเขาก็ยังขอให้ขว้างออกนอกโซนอีก คราวนี้ต่ำและไกลกว่าเดิม โอ๊ก เทีย บอล ฉันยิ้มพลางเอนตัวหลบดูบอลผ่านไปเข้าถุงมือแคชเชอร์ รู้สึกได้เลยว่าทั้งไดอิจิกับยาสุโอะเริ่มมึนกับลูกเล่นของฉัน แต่ฉันไม่สนใจหรอก เกมจิตวิทยาก็เป็นส่วนหนึ่งของเบสบอลเหมือนกัน รู้สึกดีที่ได้เอาคืนไดอิจิบ้าง แทนที่จะเป็นฝ่ายโดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียว เห็นฉันรับมือกับลูกยากๆของแบตเตอรี่โอซาก้าได้อย่างสบาย เพื่อนร่วมทีมในดักเอาท์ก็อดเชียร์ไม่ได้ จุนยูตะแล้วก็ยูกิที่น่าสงสารต่างก็รู้สึกสะใจที่สถานการณ์พลิกกลับมาแบบนี้ เพราะพวกเขาเคยโดนเล่นงานจนหัวหมุนมาก่อน เอาให้เต็มที่เลยเคน โอริยา ได้ยินเสียงเชียร์จากเพื่อนๆฉันก็ยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกฉันมั่นใจว่าทำภารกิจในทัวร์นาเมนต์โคชิเองครบเกือบหมดแล้ว แต่ถ้าได้โฮมรันเพิ่มอีกสักลูกก็คงไม่เสียหาย ฉันขยับเข้าใกล้โฮมเพลตอีกครั้ง แต่คราวนี้บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป เหมือนเคนคนขี้เล่นหายไปกลายเป็นอสรพิษที่พร้อมจะฉกเหยื่อทันทีที่มีโอกาส สีหน้าไดอิจิเข้มขึ้นรู้สึกได้ถึงแรงกดดันและจิตวิญญาณนักสู้ที่แผ่ออกมาจากร่างสูงของฉัน ถึงจะนำอยู่บนสกอร์บอร์ด แต่ดูเหมือนพี่ชายของเขาจะไม่ออมมือเลยสักนิด ดีเบสบอลมันต้องแบบนี้แหละ ไดอิจิคิดพลางรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา เขามักจะมองฉันเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะเรื่องความขยันและอุดมการณ์ บางครั้งฉันก็ดูเหมือนผู้ใหญ่เกินวัย แต่บางทีก็เหมือนเด็กขี้เล่น ไดอิจิตัดสินใจจะตอบโต้ในแบบของตัวเอง ซึ่งก็คือปะทะตรงๆ ก่อนอื่นต้องไล่เขาออกจากโฮมเพลตก่อน เขาคิด เขาขอให้ขว้างฟาสบอลเข้าในวางถุงมือไว้ข้างอกฉันเลย เพราะฉันเบียดเข้ามาถ้าไม่หลบก็ยังเป็นสไตรค์อยู่ดี ยาสุโอะไม่ขัดอะไรไดอิจิเลยกลับชื่นชมความกล้าของเขาด้วยซ้ำที่กล้าขอให้ขว้างลูกแบบนี้ใส่พี่ชายตัวเอง แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะให้ได้ ยาสุโอะหยุดหายใจชั่วครู่ปรับจับลูกบอลให้แน่นขึ้นก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ อีกแค่ไม่กี่ลูกเท่านั้น ยาสุโอะคิดในใจพลางมองมือขวาของตัวเอง เขาตั้งเท้าพยักหน้าให้ไดอิจิที่อยู่หลังโฮมเพลตแล้วมองตำแหน่งถุงมือเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ท่าวินอัพ แม้จะขว้างมาครบ เก้า อินนิ่งแล้วแต่ร่างกายเขายังรู้สึกเบาสบาย ท่าขว้างที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพช่วยให้ใช้ร่างกายใหญ่โตได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องฝืนมาก ตั้งแต่ก้าวยาวไปข้างหน้าจนถึงจังหวะปล่อยลูกทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ อย่างน้อยจนถึงตอนที่ต้องปล่อยลูกออกจากปลายนิ้วยาซึโอะรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าช็อตวิ่งจากข้อมือไปทั้งสองทาง พุ่งไปที่ปลายนิ้วและไหลย้อนขึ้นแขนจนต้องร้องออกมา อา เวลาราวกับหยุดนิ่งยาซึโอะทรุดลงคุกเข่ากุมข้อมือด้วยความเจ็บปวด แต่ในวินาทีถัดมาเสียงกระแทกหนักๆก็ดังขึ้นกลางสนามทำเอาทุกคนเลือดเย็นวาบ คาเคน จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย.